สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นวันอังคารนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ เมย์ อยากปั่น ออกกำลังกายนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นบรรยากาศมันแบบครึ้มๆแล้วก็ลมโชยๆนะคะแอดเมย์แบบ อยากได้บรรยากาศแบบนี้นะคะเพราะวันนี้อึนมากเลยนะคะทานยา แล้วก็ไปทำฟันมานะคะเพื่อนๆ โอ้โห พอหมดฤทธิ์ยาชานะคะตอน ยาชาไม่รู้กี่เข็มเลยค่ะ เมย์แบบ หนักปากไปหมดเลยนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วยายังไม่หายชาเลยนะคะบ่ายโมงแล้วยายังไม่หายหมดฤทธิ์เลยนะคะ โอ้ยอึนแล้วแบบ กินข้าวต้มเสร็จแอดเมย์ก็ทานยาแล้วก็นอนเลยหลับนะคะเพื่อนๆหลับ โอ้ แล้วก็ระบมนะคะพอหมดฤทธิ์ยาแบบระบมทั้งปากเลยทีนี้ เพราะว่าทำความสะอาดรากฟัน ที่ปวดแล้วก็เขาก็ทำความสะอาดทั้งปากเลย โดยเฉพาะบริเวณกราม <laughs> จะมีหินปูนเยอะนะคะ ต้องขูดแบบนานมากเลยแล้วก็ โอ้ เขาไม่ได้ไปทำนานแล้วนะคะไม่ได้ไปขูดหินปูนนานแล้ว <laughs> เป็นคนกลัวนะคะกลัว เครื่องมือแพทย์นะคะ ก็ รู้สึกอึนๆเนาะอยู่ในบ้านนะคะก็เลย ปั่นออกมารีแลกซ์นิดนึงนะคะ เหมือนจะเป็นไข้นะคะเพื่อนๆค่ะ แบบมันระบมเนาะ เหมือนจะเป็นไข้แล้วเราแบบไม่อยากนอนอ่ะ ปั่นจักรยานให้เหงื่อออกสักแป๊บนึง โอ้ย อันนี้คงต้องออกท้องทุ่งนาแล้วนะคะเย็นนี้ คงทวิภพไปท้องนาก่อน เอ๊ะเด็กเขาเล่นกันอยู่นะแอดเมย์จะออกซอยไหนดีเดี๋ยว ไปซอยนู้นตันหรือเปล่า ออกได้หรือเปล่านะคะ ไม่ได้นะคะต้องเป็นซอยนี้ ซอยนี้ซอยสุดท้าย เห็นเด็กๆเขาเล่นอยู่ก็เลยไม่อยากผ่ามาทางนี้นะคะ กลัวน้อง โอ้ย สวัสดีครับ เด็กน้อยนะคะเด็กน้อยแฟนคลับเอฟเมนะคะ <laughs> แฟนคลับเอฟเมนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ตามชื่อช่องเนี่ยเลย จะเข้าไปดูป้า น่ารักจริงๆ ก็ เนี่ย ยายแมม
สวัสดีครับ
ไปไหนเนี่ยยายแมม ไปนะคะ ก็ชาวบ้านที่อยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ เขาก็ปั่นจักรยานเข้ามา เที่ยวเล่นในหมู่บ้านเหมือนกัน นี่นะคะ มาชมฟ้าสวยยามเย็นกันนะคะ ลม โชยๆ โอ้โหนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ลาวเลยนะคะ ถนน <laughs> ขรุขระมากเลย ไม่มีรถใหญ่วิ่งหรอกแต่แบบไม่มีใครทำเนาะมันไม่มีเขตใครรับผิดชอบนะคะ ตรงนี้ ทวิภพออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> เจ้าขอถอดแมสก่อนนะคะเจ้าไม่ไหวค่ะ โอ้ย ปั่นออกไปซื้อกับข้าว ที่ตลาดนะคะ ซื้อกับข้าวให้ลูกชาย แต่ตัวเองคงต้องทานข้าวต้มเนาะ ทานข้าวต้มตั้งแต่มื้อกลางวันแล้ว ไม่ไหวยังไม่อยาก เคี้ยวอะไร <laughs> ยังแบบ ระบม โอ้โหยังระบมอยู่นะคะแรลลี่ไปแล้วนะคะ แรลลี่เราก็ไปนะคะ ตามไปเรื่อยๆนะคะ ก็สักหน่อยหนึ่งนะคะ ไปกับ แต่คงแบบทำคลิปไม่เต็มนะคะเพื่อนๆจ๋าทำคลิปย่อๆเอา ก็ ดูบรรยากาศนะคะ สวยมากเลย ลมโชยลมโชยนี่เด็กน้อยดูฟ้าตรงนี้มืดตื้อเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ฟ้าตรงนู้นสวยมาก ก็ฟ้าจะมืดเป็นหย่อมๆนะ <laughs> มืดเป็นหย่อมๆนะคะเพื่อนๆดูได้ ว้าว เลยนะคะโอ้ตรงนู้นฟ้าสวยมากเลยค่ะ โอ้ อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้เลยตรงที่ฟ้าเนี่ยครึ้มมากครึ้มๆแบบตรงบางจุดก็ มีแสงสว่างนะคะโอ้ฟ้าสวยมากเลย แต่แรกเมย์ว่าจะไม่ออกมานะคะ พอดี ปั่นจักรยานออกไปซื้อกับข้าว ให้ลูก วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทานกับข้าวถุงแล้วลูกชาย โอ้โห ก็เลยแบบเห็นลมโชยๆแล้วก็ฟ้าแบบ สวยเป็นหย่อมๆนะคะ <laughs> สวยเป็นหย่อมๆก็เลยโอ้ออกมาสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆโอ้ย เจ็บปากระบมมากเลยค่ะเพื่อนค่ะ ว้าวมีหนุ่มยิ้มให้นะคะ เพื่อนๆ โอ้ย หัวใจคนแก่จะละลายนะคะ ไปทำฟันให้แข็งแรงก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำมานานแล้วนะคะแอดเมย์เป็นคนขี้เกียจหาหมอฟันนะ <laughs> โอ้ย <coughs> ทำฟันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่มีแรงเคี้ยวเด็ก <laughs> ล้อเล่นนะคะ <laughs> โอ้ย อยากมีคนแบบมีอายุมาชอบเราเนาะแต่หาไม่ได้นะคะ มีแต่เด็กๆนะคะ แอดเมย์บอกแก่แล้วเคี้ยวไม่ไหว เคี้ยวเด็กไม่ไหวนะคะล้อเล่นนะคะเพื่อนๆโอ้ย ไป ตลกคลายเครียดนะคะ ไม่งั้นหัว เดี๋ยวปั่นกลับนะคะเดี๋ยวปั่นกลับชมบรรยากาศขากลับ แต่บรรยากาศขากลับก็แอดเมย์ไม่ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายแต่ขาไป ถ่ายขากลับมันเยอะไปนะคะ มันเยอะไป ดูดิดูดิดูดิ เดี๋ยวค่อยสลับวันนะคะเดี๋ยวค่อยสลับวัน วันไหนแอดเมย์ออกมาเร็วก็ ปั่นกลับปั่นมาแล้วขากลับก็ทำคลิป ปั่นมาก่อนแล้วก็ขากลับทำคลิปแต่วันนี้เราไม่แน่ใจ ดูนะคะ ท้องฟ้าเป็น ครึ้มเป็นหย่อมๆนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้โหดูตรงด้านนู้น <laughs> ด้านนู้นมืดมากเลยนะคะอีกด้านหนึ่งมืดมากเลยอีกด้านหนึ่งก็โล่งนะคะ ท้องฟ้าโอ้ย ดูนะคะโอ้ มืดเป็นหย่อมๆนะคะ บางจุดก็สวยนะคะบางจุดก็สวยท้องฟ้า ว้าว อันนี้เป็นสาเหตุที่แอดเมย์ใช้ ตัวจับกล้องที่หน้ารถไม่ได้นะคะมันต่ำ <laughs> มองเห็นแต่ถนน <laughs> ไม่เห็นบรรยากาศที่เราแบบชอบเนาะ เราชอบมองท้องฟ้าเพราะเราเป็นคนแบบ ความฝันเพ้อเจ้อ <laughs> นี่ตอนเด็กๆเราก็ชอบนอนนะคะบ้านที่ต่างจังหวัดน่ะมันจะเป็นบ้านทรงไทยแล้วก็มีชานยื่นออกมานะคะ เราก็โห ว่างนะคะ จะนอนมองเนี่ยมองก้อนเมฆนะ มันสวยงามนะคะจินตนาการเยอะนะคะเด็ก <laughs> ท้องฟ้าด้านนู้นนะคะเพื่อนจ๋า โอ้โห สวยมาก เนี่ย แค่มองเมฆมองอะไรอยู่ย่านนี้ก็พอแล้วนะคะเพื่อนโหลมโชยมากเลยนะคะ ลมโชยสวย สวยงาม เดี๋ยวไปเจอทุ่งนาอีกทุ่งหนึ่งแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็เลยตรงนี้ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจจำได้หรือเปล่า <laughs> ไม่หรือว่ามันหมดทุ่งนาแค่ตรงนี้แล้ว แอดเมย์ ลองไปอีกนิดนึงนะคะตรงนี้สวน ก็เดี๋ยวไปลงคลิป พ้นโค้งนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวมากไปนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆพี่น้องๆมาชมคลิปยาวๆมากนะคะนี่เจอทุ่งนาตรงนี้แล้วเดี๋ยวแอดเมย์ก็จะ กลับรถกลับแล้วนะคะ คงไม่ไปทางนู้นแล้วทางนู้นก็มีแต่สวนเนาะ สวนมะม่วงสวนมะพร้าวไม่มีอะไรมากแล้ว ก็บรรยากาศ มันค่ำเร็วนะคะเพื่อนๆจ๋ามันค่ำเร็ว แล้วก็ จะปั่นกลับบ้านเร็วนิดนึง นี่ครึ้มครึ้ม มันครึ้มมันกลัวว่ามันปุ๊บปั๊บมันตกขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเป็นหวัดไม่สบายอีกแอดเมย์ ตอนนี้ข้าว เริ่มขึ้นลำไรลำไรแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ แอดเมย์ก็คงไม่ไปไกลมากแล้วนะคะ อยู่แค่ตรงนี้พอแล้วเดี๋ยวกลับรถกลับแล้วนะคะ โอ้โหเพื่อนๆค่ะนู่น ดูนะคะบรรยากาศ ฟ้านะคะ เดี๋ยวแอดเมย์ขอกลับรถแป๊บหนึ่งนะคะ ดูท้องฟ้าอีกฟากหนึ่งนะคะ สวยจริงๆเลยดูดิ โอ้โห นี่นะคะโดยเฉพาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ซูมให้ดูนะคะ สวยมากเลยเพื่อนๆท้องฟ้านะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะพามาปั่นจักรยาน รับลมรับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสดชื่นยามเย็นนะคะด้วยกัน ที่ท้องทุ่งนาหลังหมู่บ้านแอดเมย์ไว้ที่เพียงแค่นี้นะคะฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า